ระลึกชาติในประเทศไทย การระลึกชาติในอินเดีย การระลึกชาติในหลายประเทศเนี่ย ได้มี ข้อมูลที่น่าเชื่อถือ ในประเทศไทยก็เรื่องราวของครูบัวไข น่าเชื่อถือที่สุด ในอินเดียเนี่ยเรื่องราวของเด็กหญิงศานติ เทวีเนี่ยที่ระลึกชาติจำผัวจำลูกในอดีตชาติได้ หมายความว่าอะไร หมายความว่าการระลึกชาติเนี่ย บางคนก็มองว่าลวงโลก บางคนก็มองว่าโกหก บางคนก็มองว่าเป็นมิจฉาชีพ มีนิทานวรรณกรรม คำสอนในพุทธศาสนา ภาพยนตร์จำนวนมากมาย ทั้งนิทานวรรณกรรม ได้พูดถึงการเวียนว่ายตายเกิด และมีประโยคเกี่ยวกับคู่กรรม คู่กันแล้วไม่แคล้วกันหรอก ทีเนี้ย การระลึกชาติที่น่าเชื่อถือเนี่ย ในอินเดียเนี่ย เกิดขึ้นในปีคริสตศตวรรษ หนึ่งเก้าสามศูนย์ ที่กรุงนิวเดลีประเทศอินเดีย เด็กหญิงวัยสี่ขวบนามเดวี ศานติ เดวี ได้ทำให้ครอบครัวของเธอต้องประหลาดใจ เมื่อเธอเริ่มพูดถึงอดีตชาติของเธอที่เธอเนี่ยจำได้ หนูน้อยศานติเนี่ย ตอนที่อยู่ในนรกเนี่ยอาจจะไม่ได้กินน้ำซุปลืมความทรงจำ ก็เลยทำให้จำอดีตได้แบบครูบัวไข ครูบัวไขเนี่ยตกนรกไป แล้วก็มีอีกาปากเหล็กเนี่ยทิ่มตาม เพราะว่าประพฤติผิดในกามเป็นชู้กับเมียคนอื่น แต่ตอนที่ใช้กรรมหมดแล้วจะขึ้นมาเกิดเนี่ยไม่ยอมกินน้ำลบความทรงจำ พอเกิดมาก็เลยจำอดีตได้ หนูน้อยศานติเนี่ยน่าจะเป็นแบบนั้นไหม หนูน้อยศานติเนี่ยจำได้เยอะมากนะ จำ จำได้จำจำได้หมดอะ จำญาติพี่น้อง จำผัว จำลูก หนูน้อยศานติไม่ได้เล่าเพียงความฝัน แต่เธออะพูดทุกอย่างเหมือนมันเป็นเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวาน เธอจำได้ว่าเธอเคยมีชื่อว่ารุกที เป็นภรรยาของผู้ชายชื่อเกดานาถชูเบ เคยอาศัยอยู่ที่เมืองมะธุลา ซึ่งอยู่ห่างจากกรุงนิวเดลีไปประมาณร้อยกิโลเมตร ก็ไม่เยอะนะ แค่ร้อยกิโลเมตรเอง หนูน้อยศานติเล่ารายละเอียดชีวิตในชาติภพก่อน ซึ่ง มันเป็นเรื่องที่น่าทึ่งที่เด็กอายุแค่สี่ขวบเนี่ยจะสามารถเล่ารายละเอียดได้ค่อนข้างชัดเจน เธอจำได้ตั้งแต่สามีชื่อนี้สภาพบ้านบ่อน้ำจุดซ่อนเงิน จนไปถึงการตาย เธอเสียชีวิตหลังคลอดลูกได้เพียงสิบวัน ทุกครั้งที่เธอเล่าน้ำเสียงของเธอมีความ ชัดเจนแน่วแน่ บางทีเธอก็เรียกพ่อแม่ในชาตินี้ว่าคนแปลกหน้าและมีพฤติกรรมห่างเหิน หนูน้อยศานติเมื่ออายุหกปีเนี่ยได้หนีออกจากบ้านและกลับไปที่บ้านเกิดเดิมที่เมืองมัทุรา เธอใช้คำและสำเนียงของภาษาพื้นเมืองมัทุราได้ถูกต้อง ซึ่งแตกต่างจากภาษาที่เธอใช้ในเดลีที่เธอเกิด แต่สุดท้ายครอบครัวก็ตามหาเธอจนพบ เมื่อหนูน้อยศานติเล่ารายละเอียดมากๆเข้าเนี่ย ทางโรงเรียนครอบครัวก็เริ่มสนใจเรื่องนี้รวมไปถึงพวกนักข่าวด้วย เริ่มมีคนสนใจกรณีนี้ด้วยความแปลกประหลาดใจที่ เด็กหญิงอ่ะอายุแค่เนี่ยหกขวบเนี่ยมีความทรงจำในอดีตชาติจำคนนั้นจำคนนี้ได้จำผัวเก่าได้ว่าชื่อเกดานาถ ภรรยาเก่าของเขาที่ชื่อลุกคทีก็เสียชีวิตจากการคลอดลูกจริงๆและแล้วการพบกันระหว่างชาติภพก็เกิดขึ้นเวลาผ่านไปอีกสองปีเมื่อเรื่องล่ำลือไปไกลก็เป็นข่าวไปทั่วอินเดียจนเริ่มมีข่าว ว่าเกดานาถหนูน้อย เอ่อที่หนูน้อยศานติอ้างว่าเป็นสามีของเธอเนี่ย นายเกดาเนี่ยก็ตัดสินใจเดินทางมาที่กรุงนิวเดลีพร้อมกับลูกชายมาหาเด็กหญิงศานติ เหมือนมาเยี่ยม เด็กหญิงศานติเนี่ยได้น้ำตาไหลแล้วก็ร้องไห้และเมื่อได้เห็นลูกชายก็เข้าสวมกอดด้วยอารมณ์ที่ลึกซึ้ง เมื่อได้เจอกันหนูน้อยศานติเริ่มพรั่งพรูความทรงจำเธอสามารถระบุตัวญาติคนอื่นๆของสามีในอดีตชาติได้อย่างแม่นยำ ตอบคำถามส่วนตัวของแต่ละคนได้ถูกต้องและเมื่อสองครอบครัวเดินทางไปที่เมืองมัทุราหนูน้อยศานติก็สามารถ เดินนำไปยังบ้านเก่าโดยไม่มีใครต้องบอกทางและสามารถจำตำแหน่งสิ่งของต่างๆได้แม่นยำทั้งตำแหน่งของบ่อน้ำกล่องเงินที่เคยซ่อนไว้แล้วไม่มีใครรู้อ่าก็คือเอาเงินมาซ่อนไว้ที่เนี่ยแล้วไม่มีใครรู้แต่ตัวเอง ตัวเองมากับชาติมาเกิดอาจำได้เรื่องของสันติเป็นข่าวดังอ่ะ จนในที่สุดมหาตมะคานธีซึ่งตอนนั้นน่ะท่านมหาตมะคานธียังไม่เสียชีวิตไงผู้นำทางสังคมอ่ะได้ยินเรื่องของเธอคานธีได้แต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนพิเศษนำโดยนักกฎหมายนักจิตวิทยาและนักวิชาการจากหลายสถาบันเพื่อศึกษาความเป็นไปได้ของปรากฏการณ์นี้เพื่อไม่ให้ชาวอินเดียหลงงมงายไปกับเรื่องที่เขาลือกันมาคณะกรรมการเดินทางไปสัมภาษณ์ผู้เกี่ยวข้องในสองเมืองและไปหลายครั้งหลายหนได้เขียนข้อสรุป ในรายงานว่าไม่มีข้อสงสัยใดๆเลยเกี่ยวกับเด็กหญิงคนนี้ มีความรู้ในสิ่งที่เธอไม่เคยเรียนรู้มาก่อน รายงานนี้ถูกตีพิมพ์และเผยแพร่ในชื่อ Report on the Investigation of the Case of Shanti Devi หนึ่งเก้าสามหก เมื่อคณะกรรมการสอบสวน ได้สอบสวนเรื่องราวของ เดวีเนี่ยศานติเดวีเนี่ยคานธียอมรับในปรากฏการณ์การระลึกชาติ นักวิทยาศาสตร์ฝั่งตะวันตกก็สนใจเรื่องนี้ทันที ว่านี่คงไม่ใช่เรื่องของขบวนการลวงโลก ดอกเตอร์เอียนสตีเวนสันจิตแพทย์และนักวิจัยด้านปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ แห่งมหาวิทยาลัยเวอร์จิเนียได้เดินทางมาศึกษากรณีของศานติเทวี และจัดให้เป็นหนึ่งในกรณีศึกษา ระลึกชาติที่น่าเชื่อถือที่สุดในโลก เขาใช้วิธีวิเคราะห์วิเคราะห์ เชิงวิทยาศาสตร์ ไม่พึ่งพาความเชื่อทางศาสนาและพบว่าระดับของความแม่นยำความสม่ำเสมอ จำนวนพยานของทั้งสองฝ่ายเนี่ยตรงกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเรื่องนี้มีความน่าเชื่อถือ นอกจากนี้ยังมีงานของนักวิจัยชาวยุโรปที่ชื่อสตัว ลอนเนอร์สเตรนและกลุ่มนักหนังสือพิมพ์ชาวอังกฤษที่ลงพื้นที่เพื่อพิสูจน์ ซึ่งทุกสำนักต่างยืนยันว่าเรื่องของศานติมิใช่เป็นเรื่องเล่า แต่เป็นเรื่องจริงที่ท้าทายความเข้าใจของโลกวิทยาศาสตร์ในขณะนั้น อ่านมาถึงตรงนี้ทุกคนคงคาใจว่าศานติเธอจะมีชีวิตอย่างไร ศานติ ศานติเทวีอ่ะไม่ได้กลายเป็นผู้เผยแพร่ทางศาสนา ไม่ได้กลายเป็นนักบวชหญิง ไม่ได้เป็นผู้นำทางศาสนา และไม่ได้เอาชื่อเสียงของเธอไปทำมาหากิน เหมือนพวกนักต้มตุ๋นบางกลุ่ม เธอเลือกใช้ชีวิตเหมือนผู้หญิงทั่วไป เธอเลือกใช้ชีวิตอย่างเงียบสงบในนิวเดลี เรียนหนังสือทำงานและมีครอบครัวของตัวเอง แต่เธอยังคงยืนยันในเรื่องราวที่เธอ จำได้ เธอยังยืนยันว่าสิ่งที่เธอจำได้อะมันเป็นเรื่องในอดีตชาติ เมื่อเธอเติบโตขึ้น จึงรู้ว่าเธอต้องการใช้ชีวิตใหม่ในชาติภพนี้ ไม่อยากผูกติดกับเรื่องราวในอดีตชาติ เธอจึงเริ่มห่างจากครอบครัวเก่า แต่ก็ไปมาหาสู่บ้างในโอกาสสำคัญ ฉันญาติสนิท เธอเสียชีวิตในปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด ตอนอายุ หกสิบเอ็ด ปี โดยมีชีวิตที่เรียบง่ายงดงามเป็นแม่ที่ดี เป็นภรรยาที่ดี และเป็นคนดีของสังคม บางทีการที่เธอล่วงรู้ความลับของวัฏฏะสงสาร ทำให้เธอเชื่อมั่นในเรื่องกฎแห่งกรรมการสร้างสมบุญบารมี ความดีความชั่วที่จะติดตัวไปยังชาติหน้า กรณีของศานติเทวีจึงเป็นหนึ่งในกรณีศึกษาที่ ท้าทายแนวคิดเรื่องการเกิดหนเดียวตายหนเดียวของทางบางศาสนาอย่างมาก แม้แต่นักวิชาการบางคนยังออกมาแย้งว่ามันอาจจะเป็นแค่การชวนเชื่อทางศาสนาที่ทำกันเป็นขบวนการ นับตั้งแต่การป้อนข้อมูลให้หนูน้อยศานติ สอนสำเนียง แถวมัทุราให้หนูน้อย บางฝั่งค้านกับแนวคิดนี้ว่าหนูน้อยคนนี้น่าจะหลอกลวง โดยมีการ ด่าคานธีว่าคานธีอาจจะอยู่ในขบวนการนี้ด้วยซ้ำ เมื่อมันมีคนที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยทางอินเดียก็ต้องรับฟังข้อมูลทั้งสองด้าน ปรากฏการณ์นี้โลกทางตะวันตกไม่มีทางอธิบายได้ด้วยทางวิทยาศาสตร์ แต่ในทางศาสนาพุทธกับศาสนาฮินดูเนี่ยไม่ได้มองเรื่องนี้เป็นเรื่องแปลกอะไร เพราะทางศาสนาพุทธก็เชื่อในเรื่องกฎแห่งกรรมการเวียนว่ายตายเกิดเหมือนกับทางศาสนาฮินดูอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องราวของศานติเทวีเนี่ยจึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ